โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ได้เข้ารับการประเมินการเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยนักเรียน บุคลากรทางการศึกษา รวมถึงผู้ที่สนใจเข้าศึกษา จะได้รับประโยชน์จากการศึกษาดูงาน ซึ่งปัจจุบัน บริเวณโรงเรียนและชุมชนมีเศษใบไม้และเศษอาหารเป็นจำนวนมาก กองทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ อีกทั้งในท้องถิ่นของนักเรียนประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีการใช้ปุ๋ยกันจำนวนมาก ทางโรงเรียนจึงจัดอบรมเรื่องการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ให้ความรู้แก่ผู้สนใจ และจัดทำโรงหมักปุ๋ย รวมถึงอุปกรณ์ประกอบการทำผลิตภัณฑ์ เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ผู้ที่เข้ามาศึกษาดูงาน รวมถึงผู้สนใจในชุมชนใกล้เคียง ซึ่งสามารถปรับใช้ในการประกอบอาชีพ และใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ โดยมีผู้เข้ารับการอบรม คือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม จะได้เสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และฝึกปฏิบัติฐานการเรียนรู้ อันได้แก่ ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักแบบเข่งจากเศษอาหาร ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักแบบล้อมรั้ว ฐานการเรียนรู้น้ำหมักชีวภาพจากเศษผักผลไม้ และฐานการเรียนรู้การสร้างคอนเทนต์ยกระดับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น จากการที่โรงเรียนและชุมชน มีศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เหมาะสม และเพียงพอต่อความต้องการเรียนรู้ของผู้เรียน จึงมีความพร้อมในการตรวจเยี่ยม การศึกษาดูงานด้านการบริหารสถานศึกษา และการจัดการเรียนการสอนตามแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากหน่วยงานภายนอก ทำให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตได้ นอกจากนี้ ครูผู้สอนยังสามารถถอดบทเรียน เป็นการดำเนินการจัดการเรียนการสอน เช่น การจัดทำแผนบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมีแนวปฏิบัติที่ดี ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในสถานศึกษา ลูกนวมินทร์ได้นำองค์ความรู้จากการดำเนินโครงการ ไปใช้ในการจัดการฐานการเรียนรู้ และยังนำไปบูรณาการการจัดการเรียนการสอนและการเผยแพร่องค์ความรู้ให้แก่ผู้เรียน ชุมชน และผู้สนใจได้ โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ขอขอบพระคุณคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ที่ให้โอกาสในการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ณ ที่โรงเรียนของพ่อหลวงแห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่ที่หล่อหลอมให้ลูกนวมินทร์ได้เป็นคนที่มีคุณภาพ สมดังคำขวัญคือ รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ